สวัสดีครับ อะไรพี่
สวัสดีครับหมานแล้วครับหมานแล้วหลังจากเมื่อคืนเนี่ยบ่หมาน
มันอยู่บ่
เสาร์วันนี้เห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว
เนี่ยว่าตัวหนูทองขาว
นี่ครับเห็นโตแล้ว
เออ กันเก็บ
ตัดเอา
เก็บบ่วง
แก่บ่ออก
มันเป็นเนี่ยได้บ่วงเลยเก็บมาจะพอเศร้าเลย
อืม
พอยี่สิบหลังเลย หนูทองขาว
อืม
เอ้ย เอา
ต้นแข็ง
เมื่อคืนบ่ได้พอโต
บ่วงเขาอยู่ไหนเนาะ
หืม
บ่วงเขาตัว
เออ หึ อยู่บ่บาดนี้
อืมใช่เลย
ตัวใหญ่บ่
อืม อืมอืม
ยกเข้ามานอกพี่นะ
อืม
มาตัวแรก
นี่
งูใหญ่ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกครับหนูเท้าหนูเท้าหนูลูกลูกหัวปีครับ
ลูกบ่
ลูกรุ่นหัวปี ตัด นี่ต้องซักอ่ะ อืม
เอ้ย ยัง นี่ ตัวแรกหนูใหญ่หนูผูกตัวแรก
หนูออกเลย
อืม
รถเดินบ่
พอมีอยู่เนาะ
รถเดินนะ อืมหนูก็ได้ใช่เนาะ ขึ้นไปเสียง สั่ง
เบิดนอนในส่วนนี้นะ
ฮะ
เบิดแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะกระโดดบุญ ไปทางปลาหยาข้าใหม่ จุดทางปลาหยาข้าใหม่เฮาพุ่น ไป อยู่บ่ไปเนี่ย
อยู่
เอ้ย ได้เลยพี่
นี่
คือมิจิลี
นี่
หนูใหญ่เลยหนูหน่อย
ไงนะเนาะ คุณ เดี๋ยวอีโผอีเมียมันได้แล้วนี่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวว่าสิได้ตัวเดียวขอรอ อ่าคนเด้ เก็บบ่วงจนเบิดนี่
เสียงยุบยุบอยู่เนาะ
ลองทำกันบ่ได้
ตัวสำคัญนะ
อ่า
แต่ตัวนี้คือห่องอยู่แท้
หนูเบา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขาดอ่ะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดิ้นดิ้นดิ้น
อ่ะใช้ตัวแม่ด้วย ตัวแม่ใช้จริงมึงด้วย
กด
จับหาง ตัวแม่
แม่
แม่
โอ้
ผู
ใส่นมมันเหรอไม่นม
เอามันนมมันออกมันตอนมันมีลูกคุณ
แม่นบ่
เออนี่ดี
อ๋อ
เนี่ยคือ ตัวนี้ แต่นี่ใหญ่กว่าอยู่
แม่นบ่
เออมันท้อง โอ้
นำมันเหรอ
คิดว่าสิบ่ได้อีกแล้วมองไปแต่ได้ก็บ่ได้ หนูมันตกไฟ เจ้าเผาหลายเนาะบ่มีหม่องอยู่ อืม บ่มาเลย ได้สองตัวมาสองคนก็ได้หนูหนู เน่าเลยหนูทองขาวนี่ สองตัวน้อย มีตัวใหญ่ อืม หายกันอยู่ อืม บ่หมานครับผม มีไฟ มันพบพระเจ้าเผาต่อเฟืองครับผม บ่มีหม่องอยู่คันเทน่าก็ไฟใหม่ครับ สำหรับไม้นี่ก็ <laughs> บ่หมานเลยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ